วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง การล่าอาณานิคมทางดินแดน ซึ่ง ก็ไม่ได้ใช้ อาวุธสงครามเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ใช้เงิน เพราะฉะนั้น เมื่อ เรารู้แบบนั้น เราก็ ต้องไปเรียกว่าแก้กฎหมาย ไม่ให้ต่างชาติ ถือที่ดิน เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และคนไทย ถือ ที่ดินได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น การล่าอาณานิคมเนี่ย ก็ใช้เงิน ถ้า เรา คิด ในแง่หนึ่งก็คือ หลังจากที่ ฝรั่งขายของให้ไทยในราคาแพงๆแล้ว เขาก็มีเงิน พอเขามีเงินเขาก็เอาเงินมาซื้อ ที่ดินของไทย ในราคาถูกๆ ประมาณนี้ เหมือนกับในยุคสมัย ปีสักสามแปด ที่มีปรสพี่น้อง อามา เล่ขายที่ดิน ให้ฝรั่ง ในราคาถูกๆและฝรั่งก็เอาไปขายคืนเจ้าของเดิม ในราคาแพงๆแต่ถ้าหากว่าเจ้าของเงิน ไม่มีเงิน ซื้อที่ดินคืน ก็กลายเป็น ทรัพย์สินของเขา ที่มีอยู่ในประเทศไทย มีคนบอกว่า ถึงขายให้ฝรั่งแล้วเขาก็ขุด ที่ดินตรงนั้น <coughs> ไปอยู่ฝรั่งไม่ได้ แต่ความความเป็นจริงแล้ว ถ้า เราลองนึกสภาพ ใน หลายประเทศ ที่ โดนมาแล้วก็คือ เช่นอาร์เจนตินาหรือพี่น้อง มี ชุมชนชาวต่างประเทศ ขนาดใหญ่ ที่คนอเมริคนอาร์เจนตินาเข้าไม่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นการ เสีย สิทธิ การคุ้มครอง ไปพี่น้อง คือที่ดินเนี่ย มันกลายเป็นของต่างชาติไปแล้ว เขาก็ <coughs> ขออภัย เขาก็มาซื้อ สินค้า เออที่ดิน ในราคาถูกๆ ซึ่ง เขาก็ มีทั้งเงิน มีทั้งเรียกว่า สภาพเศรษฐกิจที่ดี แต่ ลืมนึกไปว่าเศรษฐกิจที่ดี มาจากไหนพี่น้อง ก็มาจากการเอารัดเอาเปรียบ กันนี่แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้น อย่างที่พี่บอกว่า เดี๋ยวนี้ มันหมดยุคสมัยของการใช้อาวุธสงครามและพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีเหมือนกัน ที่ ประเทศสหรัฐ กับประเทศจีน คือ สหรัฐเนี่ยมองประเทศจีนเป็นศัตรู เลยพี่น้อง และก็ ที่เกาะไต้หวันนี่พี่น้อง เวลาที่จีน จะเอาเครื่องบินเอาอะไรไป ลงที่ไต้หวัน สหรัฐก็ไม่ยอม เพราะว่าจีนบอกว่า ไต้หวันเนี่ยเป็นของจีน มาตลอด สหรัฐก็ ไม่ยอมเชื่อ ก็เลยกลายเป็น ลักษณะของ ที่หนึ่ง ที่จะมีการใช้อาวุธ ก็อยู่ที่นี่แหละพี่น้อง นอกนั้นแล้ว ใช้ เศรษฐกิจ ก็พอแล้ว เศรษฐกิจก็ในรูปของการ ขายของราคาแพงสินค้าลิขสิทธิ์ต่างๆ ที่ ราคาแพงมากมาย ก็ เหมือนกับ ซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ถ้าเราไม่มี เงินซื้อโปรแกรม มันมันก็เล่นไม่ได้ และ โปรแกรมก็แพงอีก ก็ต้องมี เรียกว่า ของเถื่อนออกมาขาย ถ้าหากว่า รัฐบาลไม่อยากให้มีของเถื่อน ก็ ลดราคาของ ซอฟต์แวร์พวกนี้ลง เมื่อราคาใกล้เคียงกัน เขาก็ไป ซื้อ สิน ซื้อสินค้าที่มีลิขสิทธิ์ดีกว่า ก็ทำนองนี้ ฉะนั้น อันนี้เป็นภัยเงียบ ที่ เรามองไม่เห็นพี่น้อง ค่อยๆคืบคลานเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆด้วยสภาพที่ แต่ละคนไม่มีเงิน จำเป็นจะต้องขาย ที่ดินที่เราอยู่ให้ฝรั่งไป ฝรั่งก็เอามาซื้อในราคาถูกๆ <coughs> แต่ค่าเงินของเขา แพงกว่าประเทศไทยเพราะฉะนั้น ไอ้ที่จะมาซื้อสินค้าราคาถูกๆที่ดินราคาถูกๆก็ เป็นเกี่ยวกับ การซื้อราคาแพงไปในฐานะที่เป็นคนไทยแบบนี้พี่น้อง ซึ่งพี่ก็เคยบอกแล้วว่า ถ้าเราจะไปซื้อของเขา ก็ต้องซื้อแพง กว่าที่เราขายไป สรุปแล้ว ยิ่งยิ่งโดนทั้งขึ้น ทั้งล่อง ฉะนั้น <coughs> เราก็เรียกว่า ต้อง รู้ทัน อย่ามองเป็นว่าเป็นเรื่องแค่ผิวเผิน เพราะว่า บางคน มองแบบแค่ผิวเผิน ก็กว่าจะรู้ตัว ก็คือสายไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้น การล่าอาณานิคมเนี่ย มันจะต้องใช้เงิน <coughs> ไม่ว่าจะเป็นการล่าอาณานิคมแบบเมื่อก่อน ที่ใช้อาวุธ ก็ต้องไป ซื้ออาวุธมารบราฆ่าฟันกันพี่น้องก็ใช้เงินอีก ถึง แม้ว่าจะเป็นการรบทางเศรษฐกิจ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะต้องใช้เงินเหมือนกัน ประมาณนี้ และ เรื่อง New World Order ซึ่งพี่เคยพูดไปนานแล้วพี่น้อง คือองค์กรจัดระเบียบโลกนี่แหละพี่น้อง เขาก็ ออกมา แสดงความหนักอกหนักใจ ปัญหาของการเหลื่อมล้ำ แต่ว่าจริงๆแล้ว เขาไม่คิดว่าตัวเขานั่นแหละ เป็นปัญหา เหลื่อมล้ำซะเอง เพราะว่า มันเกิดจากไอ้ ปัญหาการเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเนี่ย <coughs> เกิดจากคนที่มีเงินมากกว่า ไป ซื้อของ ที่ คนที่มีเงินน้อยกว่า แล้วก็ สินค้า ก็ราคาแพง <coughs> คนรวยก็เลยไม่ได้รับผลกระทบ แต่ผลกระทบจะมาอยู่ที่คนจน คือก็เป็นแบบนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ เรียกว่า มันก็พอจะ เห็นกันบ้างนะพี่น้อง อ่ะ เอาละพี่น้อง วันนี้ <coughs> เสียงพี่ไม่ดีแล้ว ก็ขอ บรรยายไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เสียงแหบ